สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปชมเกมถึงขอบสนามแอนฟิลด์ที่ประเทศอังกฤษ ผู้สนับสนุนของช่องเราอย่างทาง TOKEN Travel Thailand ชวนคุณไปดูบอลพร้อมกับสเตฟานจากช่อง Anti Hero และ Sir-Oh ในเกมแดงเดือดระหว่างทางลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ 2 ถึง 9 มีนาคม สุดพิเศษหากบอกว่าดูมาจากช่อง Sir-Oh รับส่วนลดไปเลย 10,000 บาท หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือแอดไลน์ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 13 มกราคม 2566 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนกับเว็บไซต์ใหม่ที่มาแรง ระบบออโต้แบบจัดเต็ม สนุกได้ทุกแมตช์หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางกันก่อนเลย มันนี่คือตำแหน่งที่ทีมของเราต้องการได้นักเตะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งมากที่สุด และตกเป็นข่าวพัวพันกับแข้งชื่อดังมากหน้าหลายตาจากหลายสโมสรด้วยกัน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลูดี้กาเลตติ นักข่าวชาวอิตาเลียนของทางเกาโชแมกาโตสื่อชื่อดังแดนมักกะโรนีก็ได้อ้างว่าลิเวอร์พูลหันมาให้ความสนใจในตัวมิเกลเมริโนห้องเครื่องตัวเก่งของทางเรอัลโซเซียดาด เขาผ่านประสบการณ์การลงเล่นในเกาะอังกฤษมาแล้ว หลังเคยถูกยืมตัวมาอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อปี 2017 ก่อนจะเซ็นสัญญากันแบบถาวร และได้ลงสนามในสีเสื้อของสาลิกาดงไปทั้งสิ้น 25 เกม อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดเขาก็ถูกขายให้กับโซเซียดัดในอีก1ปีให้หลังด้วยสนนราคา 12 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 10 ล้านปอนด์ ก่อนจะไประเบิดฟอร์มเทพได้ที่ลาลีกา เขาผ่านการลงสนามให้กับโซเซียดัดไปแล้วรวมทั้งสิ้น 176 เกม พร้อมฝากผลงานทำไป 18 ประตูด้วยกัน และนั่นก็ทำให้เกิดกระแสข่าวว่าฟอร์มการเล่นของเขามาเข้าตาทีมแมวมองของลิเวอร์พูล ทว่าล่าสุดดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างรวดเร็วแบบทันควัน เมื่อเจ้าตัวไม่ปล่อยเวลาให้เนิ่นนาน รีบออกมาดับเทียนกับข่าวคราวการย้ายทีมของเขาเองในแทบจะทันที ด้วยการยืนยันว่ายังคงมีความสุขดีกับสโมสร ผมมีความสุขอย่างยิ่งกับเรอัลโซเซียดาดนะ เมริโน่กล่าว ผมมีเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมมากมายกับสโมสรแห่งนี้ผมมีความสุขกับเส้นทางอาชีพของผมที่นี่และผมจะขอโฟกัสกับมันต่อไป ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวที่2ของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไปเลย เมื่อลิเวอร์พูลของเราตกเป็นข่าวว่าให้ความสนใจในตัวอันเดรส เชลเดอร์ลุปยอดศูนย์หน้าดาวรุ่งพุ่งแรงจากนอร์ทเยลันที่ได้รับสมญาว่าเป็น new เออร์ริงบราวฮาลันกันเลยทีเดียว เขาผ่านการลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้วถึง 55 นัด ทั้งที่เพิ่งจะอายุได้เพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น และฝากผลงานทำไป 17 ประตู แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ 10 ลูกในจำนวนนั้นเกิดขึ้นในปีนี้จากการลงสนามเพียงแค่ 17 เกม นั่นทำให้เขาตกเป็นข่าวพัวพันกับหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรป ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลของเรา และฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันเรื่องนี้ว่าทีมของเราอยากได้นักเตะจริง แต่เจ้าตัวได้เลือกย้ายไปอยู่กับทางเบนฟิก้าและมีการเปิดตัวกับสโมสรใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในสนนราคาสุดถูกเพียงแค่ 12.5 ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลอยากได้ตัวอันเดรส เชลเดรุปนะโรมาโนกล่าว พวกเขาได้พบกันแล้วด้วยซ้ำพวกเขามีการพูดคุยกับคนใกล้ชิดของนักเตะเพื่อหวังจะเซ็นสัญญากับเขาแต่ไม่ใช่ในตอนนี้ พวกเขาอยากจะเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์ของปี 2023 ลิเวอร์พูลเองเป็นสโมสรใหญ่และอยากได้ตัวนักเตะแต่เจ้าตัวกลับเลือกไปอยู่กับทางเบนฟิก้า แน่นอนว่าเขาไม่ได้ตอบปฏิเสธลิเวอร์พูลแต่เขารู้สึกว่าการย้ายไปอยู่กับเบนฟิก้าจะเป็นก้าวย่างที่ดีที่สุดสำหรับเส้นทางอาชีพของเขาณเวลานี้มันก็เหมือนกับเออร์ริง บราวฮาลันตอนอยู่กับโมนั่นแหละ ย้อนกลับไปในตอนนั้นเขาเองก็มีโอกาสจะย้ายไปอยู่กับทั้งยูเวนตุสหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แต่เขาเลือกไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพื่อต่อยอดพัฒนาการของตัวเอง มาฟังความคิดเห็นของฟาบริซิโอ โรมาโนถึงเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวที่ 3 ของวันนี้พ่อเมียจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาอัปเดตของอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจของเขากันบ้าง ก่อนหน้านี้เดลี่เทเลกราฟสื่อชื่อดังแดนผู้ดีได้รายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังหมายมั่นปั้นมืออยากจะได้มาเทอุส นูเนสมิดฟิลด์ตัวเก่งของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ อันที่จริงแล้วเขาเป็นเป้าหมายแต่ก่อนเก่าของเราตั้งแต่สมัยที่นักเตะยังค้าแข้งอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนในประเทศโปรตุเกสก่อนสุดท้ายจะเป็นทางหมาป่าที่คว้าชิ้นป่ามันไปครองเมื่อเดือนสิงหาคมปีก่อน แม้กระนั้นรายงานข่าวดังกล่าวก็ระบุว่านูเนสมีการทำข้อตกลงกับวูฟเอาไว้ตั้งแต่ตอนย้ายทีมแล้วว่าจะยอมปล่อยตัวเขาด้วยสนนราคา 44 ล้านปอนด์หลังสิ้นสุดซีซั่น ล่าสุดทาง Give Me Sport อีกสื่อชื่อดังก็ได้นำเรื่องนี้เข้าไปสอบถามกับทางโรมาโนว่ามีข้อเท็จจริงมากน้อยเพียงใดและสิ่งที่เขายืนยันกลับมาชัดเจนเลยก็คือลิเวอร์พูลพร้อมจะเดินหน้าล่าลายเซ็นของนักเตะ มันจะยังไม่เกิดขึ้นในเดือนมกราคมและจะยังไม่ใช่ตลาดหน้าหนาวรอบนี้นะสำหรับการย้ายทีมของมาเทอุส นูเนสโรมาโนกล่าว ผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ลิเวอร์พูลให้การชื่นชมเป็นอย่างมากและเขาก็อยู่ในลิสต์รายชื่อที่พวกเขาต้องการตัวมาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่กับวูฟแล้ว นอกจากนี้มันยังมีอีกประเด็นที่น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้เพราะลิเวอร์พูลมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆกับเอเย่นส่วนตัวของเขานะนี่จะเป็นอีกปัจจัยที่สำคัญ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวที่สร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับทีมของเราอีกแล้วครับท่านกับปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บ มาทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรได้รายงานข่าวออกมาว่าดาร์วิน นูนเยสดาวยิงเจ้าของสถิติค่าตัวสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเราได้หายหน้าไปจากการฝึกซ้อมในช่วงส่วนใหญ่ของสัปดาห์นี้ เขาเพิ่งทำประตูลูกที่ 10 ของตัวเองในสีเสื้อของลิเวอร์พูลสำหรับเกม FA Cup ที่เสมอกับวูฟเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่จากนั้นเรากลับแทบจะไม่ได้เห็นภาพของเขาฝึกซ้อมกับทีมออกมาเลย ล่าสุดมันก็มีการยืนยันแล้วว่าเจ้าตัวมีปัญหาอาการบาดเจ็บตามรบกวนซึ่งแม้จะไม่มีการระบุที่แน่ชัดออกมาว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณส่วนใดกันแน่ ทั้งนี้ทางเอ็กโคเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่นั่นก็เพียงพอจะทำให้เขาพลาดการเตรียมตัวร่วมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือสำหรับเกมบุกไปเยือนไบรตันในวันเสาร์นี้ ขณะเดียวกันอีก2แนวรุกคนสำคัญของทีมไม่ว่าจะเป็นหลุยส์ ดีอาซและเดียโกโชตาต่างก็ยังได้รับบาดเจ็บอยู่ส่วนทางโรเบโต เฟอร์เมโนเองก็ยังไม่ได้กลับมาฝึกซ้อม ดังนั้นมันจึงมีโอกาสสูงมากที่ทางโคดี้กักโปปีกตัวใหม่ป้ายแดงทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของทีมเราจะได้ลงทำหน้าที่ในกรณีที่ทางนูนเยสยังไม่สามารถล่าตาข่ายได้สำหรับเกมที่เอเม็กซ์สเตเดียม ทั้งนี้อเล็กซ์ อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลน ฟาบิโอ คาร์วาโยและฮาวิเอลเลียตจะเป็นตัวสอดแทรกเพื่อขึ้นมาประสานงานร่วมกับกักโปและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในแนวรุกของเราสำหรับเกมดังกล่าว เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวของบิลลี่ คูเมติโอปากกหลังดาวรุ่งอนาคตไกลของเรากันบ้าง เมื่อเขาเพิ่งกลับมาจากการยืมตัวที่ออสเตรียเวียนนาแบบสดๆร้อนๆหลังสโมสรทำการเรียกตัวเขากลับมาก่อนกำหนดทั้งที่แรกเริ่มเดิมทีนั้นมีสัญญาปล่อยยืมตัวยาวตลอดทั้งฤดูกาล อย่างไรก็ตามทันทีที่เขาเดินทางกลับมาถึงสโมสรเจ้าตัวก็ลงสนามให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปีของเราในทันทีสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกอินเตอร์เนชั่นแนลครับ ทั้งนี้พวกเขาได้ฟาดแข้งกับทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปีของปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อคืนวันพุธและผมเองก็ได้นำเสนอรายงานข่าวผลการแข่งขันไปในช่อง SO Report by Sir-Oh ว่าทีมของเราคว้าชัยชนะได้อย่างงดงาม 4-2 คูเมติโอคือดาวเด่นที่สุดในวันนั้นหลังทำไปถึง 2 ประตูทั้งที่เป็นปักกหลังตัวกลางโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกแรกที่เขายิงไกลกว่าครึ่งสนามจากแดนของตัวเองข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไป ล่าสุดมันก็ได้มีการปล่อยคลิปภาพดังกล่าวออกมาเราไปรับชมได้พร้อมกันเลยครับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างลองแสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปเลยเราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ